น้อยๆนี่ก็ซอยพ่อแม่ได้ได้นี่ คือเอ่อ คือพ่อแม่น่ะ ไปสวน
ไปให้ไปหูดเข้า
พ่อแม่ไปให้ไปให้ไปหูดเขากะ โอ้ยพ่อเฮาเมื่อก่อนเด้อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเจอพ่อพอดี
เฮาเมื่อก่อนเด้อพ่อ โอ้ยเพิ่นหูดเขา <laughs> ครับผม <laughs> เพิ่นหูดเขาครับ ทางไปกับประมาณนี้แหละทุกคน ไปคอยไปเนาะสมัยเนาะ ทางไปกับประมาณนี้แหละครับ
ทางไปก็ส่ำนี้แหละ
แบบนี้แหละเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ทางไป เล็กน้อยก็ สบายแล้วนี่ อ่ายามหนาวก็สิไข้แน่เนาะ
ใช่
โอ้ดู
เด็กน้อย
ปาดบรรยากาศสุดยอดเลย โอ้ โอ้ย
น่ะ
จอดจอด จอดวะ โอ้ยพี่เล่นก่อนได้ไหมเนี่ย น่าสบายเหลือเกิน โอ้โห บรรยากาศครับสุดยอดเลย อันนี้เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิมาอาบน้ำอยู่นี่มันบ่
กินกินน้ำมีตักน้ำ
โอ้อันนี้น้ำเพิ่นสิมาตักน้ำกินอยู่นี่นะทุกคน อ่า สวัสดีครับทุกคนครับเฮาบ่ว่างนะครับถือของหลายเฮาสิพาทุกคนเข้าไปเที่ยวอ่า ชมบรรยากาศบ้านวังหินเนาะ ของเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะ โอ้ทางเข้ามาวิวสวยครับภูเขานี่สวยงามมากๆเลยเบิ่งครับ น้ำนะครับน้ำกินเสื้อผ้าตากนี่เพิ่นสิเอ่อ เพิ่นสิมาอาบน้ำอยู่นี่กัน เบิ่งเห็นเขาเห็นบ่ครับนะ บรรยากาศเฮาก็พากันลุยมาเนาะ
ที่ละช่วง
สุดยอดเลย
ชิลงเปี้ยเนี่ยชิละไฟชิละไฟไฟชู
เดี๋ยวนี้ เฮาสิพากันเข้าไปบ้านเลี่ยมครับนี่
นี่แม่ห้างนี่นี่
สิเข้าไปบ้านหัวหน้าเฮานี่
เยอะแยะหมดเลย เนาะ
อืม
สุดยอดเลยเห็นบ่
นี่แม่ห้างนี่ตอนไหน
โอ้มันตักน้ำ
ช่วยตลาดละ
เอาเอา มีขนมอยู่นะพี่พี่เอาขนมให้ลูกแกหน่อยสิพี่ข้างหลังนะ
แม่ห้างแม่ห้างช่วยตลาด ก็นั่นแก
ขนมตรงไหนฮะ
อ่ะ เนี่ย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 พี่มีอยู่
กระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่กระเป๋ากลาง
น่าจะ กระเป๋าใหญ่พี่
น้องเจ้ากระเนอ
เดี๋ยว
โอ้ <laughs> บันส่วนบันส่วนมาตักน้ำกินบ่ โอ้น้อยๆนะ
เฮ็ดว่าน้องแก
<laughs> เพื่อนครับน้อยๆนะมาตักน้ำน้ำแม่ มาแต่บ้านวังหินบ่ อืม
ใจ
<laughs>
ทีนี้
เอาให้แม่กินด้วย
อันนี้ให้แม่
ใจ
มีลูกในท้องมาให้ด้วย
<laughs>
บ่มี
ไม่ห้างพี่เพิ่นว่าไม่ห้างบ่
อ๋อ
แม่นบ่เอาแล้วบ่มีแฟนบ่
อ๋อเว่า
โอ้
เว่าหยอกเด้อ
จีบอะไรนะพี่
เว่าหยอกเจ้าซื่อ
<laughs> เบิ่งครับมาตักน้ำน้ำแม่ บรรยากาศ กับประมาณนี้แหละครับอ่าเว้าเรียนเว้าหัวกันไปเนาะกับลูกพี่แล้วครับ เอ่อชาวบ้านเนาะกับพ่อได้บรรยากาศกับเพราะว่าเดินทางมากอะ ตอนแรกก็นึกว่ามัน มันใกล้แต่ก็ก็ใกล้อยู่หรอก
ๆเขาพูดลาวได้นะ
<laughs> ได้ บรรยากาศครับเดี๋ยวขอไปบ้านเลี่ยมกันครับผม
มีแต่บ้านกันเองนะ
ไปเอ่อทักทายพ่อแม่เลี่ยมเนี่ยเพอมายามใดบ่เคยเห็นแม่เลี่ยมจักเทื่อเนาะ
ไอ้ไอ้ชอบเราบอกเนี่ย อยากไปเลย <laughs> บ่รถ แล่นมาแล้ว
แดดบ่ รถป้อนบ่น่ะ
บ่รถเฮา
อ๋อรถเจ้า
ปัน รถปั่นให้ใส่
เอาคันนี้เนี่ยบอสอะ
แม่น
มัน ตอนนั้นมันดีกว่านี้ไม่ใช่
เอาผมนึกว่าคันใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันใหม่หรอก
โอ้คันเก่าให้เหรอ
เอาให้คันเก่า
ได้จักสอบ เปลี่ยนกันจักสอบ
บ่เราให้ใส่ชั่วคราวพี่
อ๋อให้ใส่ซื่อๆ
ประมาณเดือนหนึ่งส่งคืน <laughs> ให้
โอ้ นึกว่าอันอันที่คือคุยกันไว้นี่มันบ่แม่นแล้วมันรถเจ้าคือมันบ่งามแท้กำลังสิว่า แต่ก็พอได้ขี่เนาะ
อืม
พอได้ใส่ นี่ครับนะเพิ่นไปเอาน้ำกินลงไปเอาน้ำกินอยู่หันแล้วนะ อืม โอเคครับเดินทางต่อครับเจอกันอยู่บ้านวังหินครับทุกคนครับ โอ้ ฮอดแล้วครับทุกคนครับ ฮอดบ้านวังหินแล้ว โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว
นั่นเขาไปแล้วบ่
บ้านวังหิน
นั่นเขาไปหุ่นเขาแล้วบ่
แม่นวะ
โอ้แม่เราอยู่เลี้ยงหลาน
โอ้แม่เลี้ยงหลาน
แม่เราอยู่
โอ้บรรยากาศครับ โอ้ผมเล็กหน่อย โอ้ ร้านหน่อยกำลังรับบ่
แม่นแหละ
โอ้บรรยากาศครับบ้านวังหิน มาหอดแล้วมาหอดบ้านวังหินแล้ว เอ่อแถวนี้มันมีประวัตินะครับมีวัดเนาะ ส่วนมากวัดมันสิอยู่เข้าไปทางทางนั้นเขาเอิ้นภูทองแถวนี้ มันสิมีวัดเอ่อวัดสมัยรัชกาลที่สามที่เพิ่นมา ปราบกบฏห่อเนาะในในตามอ่าประวัติศาสตร์เนาะในนี้สิมีวัดห่างอยู่วัดนึงครับแต่หาก บ่ได้เข้าไปครับแต่เขาก็ต้องไปบอกแน่บ้านเพิ่นถ้าหากบ่ได้เข้าครับนี่ภูทองครับ เขาเอิ้นเขต ถามถ้าเขาฟังในเอ่อใน พวกหมอลำเนาะมันสิมีชื่อเขตเชียงโฮมเนาะอันนี้ก็คือเขตเชียงโฮมเนาะ แล้วก็วัดห้างที่เพิ่นสมัยสงครามรัชกาลที่สามเนาะเข้าไปในหันแต่หักอยากเบิ่งอยู่ครับแต่ว่าหักต้องไปขอบในบ้านเพิ่นนะบางเทื่อในบ้านมาอยู่เฮาก็ บ่กล้าเข้าไปนะครับโดยพลการเนาะทุกคนเนาะวัดโบราณครับแถวนั้น นี่ครับบรรยากาศ บ้านวังหิน สุดยอดครับ เลี้ยงร้านจะคนนี่เลี้ยม เราเลี้ยงร้านจะคนนี่
ลานแล้วและลานแล้วหมด
แม่นเบิดเลยบ่นี่
เออแม่นหมดยังโอ้ยังลาย
อันพ่อแม่กับเขา พ่อแม่กับเขาสวน ไปหูดเขาเฮ็ดงานประมาณนั้นเนาะ
แม่น
อื
Là con chiêm bôn này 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 con chiêm này chỉ con bị chúc
ม โอ้เก่งเนาะเลี้ยงร้านผู้เดียวเนาะ อู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนคุณ
ชอบอ่ะเนี่ย
ยังยังอีกยังอยู่หนึ่ง
ปอด
ปีนตรงวิ่งนะ
หลัง
โอ้ยังอยู่อีก เลี้ยงผู้เดียวเจ็ดคนเลยครับ
Ừ,
สุดยอดอะไร
bay bát thì
อ่ะบายหนึ่งช็อตอ่ะ
เดี๋ยวสิพาทุกคนอ่าย่างเลาะ บ้านวังหินนิดนึงก็สิเดินทางกลับแหละทุกคนเดี๋ยวเดินทางชมบรรยากาศหมู่บ้านน้ำกันเนาะ บรรยากาศครับนี่แหละครับ ประตูบ้านก็สิคือบ้านเฮาตะกี้แหละนี่เอาไม้เฮ็ดประตูเอา เอาโซ่ข้องประมาณนี้ครับบรรยากาศบ้านวังหิน โอ้อยู่นี่คือคาทางน้ำตั้งวันนี้เลย บรรยากาศหมู่บ้านครับสุดยอดเลย ประมาณนี้แหละ เอ่อย่างเว้นนี่คนสิบ่ค่อยอยู่เพราะว่าเพิ่นพากันไปไฮ่ไปสวนเบิดไปหูดเขานะเวลานี่ เฮาไปทางใดก็สิเห็นอันนี้ครับเห็นโคกโคกตำเขาตลอดเลย พอหมู่บ้านบ่มีไฟฟ้าแถวนี้ก็ได้ เห็นบ่นี่
อยู่อยู่
นี่เพิ่นสิเอาไม้แบบ ไม่แบบไม่แบบใหญ่ๆนี่เลยนี่ อ่าแล้วก็มาจ่อโกนแล้วก็เฮ็ดโคกตำข้าวถ้าแม่นเฮาตากฝนก็อย่ามันดอกเพิ่นก็สิมาไว้ในเฮือนแบบนี้เนาะไว้ในเฮือนแบบนี้ นี่ครับจนเกลี้ยงเบิดแสดงว่าตำทุกมื้อเลยนี่ ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละบ้านเรือนเพิ่นก็ประมาณนี้แหละคือ สมัยโบราณตะกี้ละบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้ครับมี ฟ้าไม้เหี้ยเนาะประมาณนี้แหละนี่ ฟ้าไม้เหี้ย อู้ อุ้ย เขตชนบทนี่ ย่างแล้วก็แปลกหูแปลกตาดีเนาะแล้วก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบ นี่ครับ เงียบเหงาครับเพราะว่า คนเพิ่นไปให้ไปสวนเบิด ประมาณนี้แหละ คนไปสวนไปไร่หมดเลย ไปหูดเขาเบิดเนาะ บ้านเงียบสงบครับเพราะว่า คนออกไปสวนไปไร่หมดแล้ว บรรยากาศหมู่บ้าน บ้านวังหิน เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บรรยากาศหมู่บ้านกับประมาณนี้แหละครับ ถ้าอยากเห็นเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมยามมื้อเช้าต้องต้องมายามมื้อเช้าเขาจะมายามมื้อแลงเนาะ นี่บ่นี่ พากันชมบรรยากาศหมู่บ้านสักนิดนึง โอ้นะ เพื่อนส่วนมากฟ้าไม่เหี่ยเบิดเลยได้ครับ ปลูกผักกับเอาหมุงครอบไว้ย่านไก่ไปตอดกินได้นี่ <laughs> บันส่วนได้ครับบันส่วน โอ้เห็ดหยังเนาะ โอ้เราเอาฟืนไปเอาฟืนมาไว้ถึงเขาว่านี่เลี่ยม
อืม
โอ้
น้ำเราเนี่ยไอ้เนี่ยเป็ดโอ้ยนะ โอ้ยนะ
นี่ครับ
โอ้ยพอได้
พื้นที่หมู่บ้านกับประมาณนี้เนาะ บรรยากาศดี
อันนี้อันนี้บ้านหรือว่าจริง
อันนี้เล่าเข้า
เราเข้า
โอ้ แม่นบอกเห็นเสือผาดอยู่
เออโซนในเราเดาเนี่ย
บ้านบ่
แล้วเข้า
โอ้เราเขา แถวนี้ส่วนมากสิใส่โซลาร์เซลล์เนาะพี่เนาะ อืม วิวภูเขาครับตื่นยามมื้อเช้ามาก็เห็นวิวภูเขาอย่างสวยงามเลย ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศหมู่บ้าน บ้านวังหิน ไปแต่ละหมู่บ้านนี่เล็กน้อยหลายเนาะหลายเกือบทุกหมู่บ้าน <laughs> เล็กน้อย
มามามา มามา
เด็กหน่อยเด็กเด็กหน่อยเขาสิย่านคนแปลกหน้านะครับ
รอกันรอช่วย
ป๊าดอลีก
เอาเมื่อเลยป่ะ
อลีกร้ายแท้
มาเร็วเนาะ
โอ้พี่ตำข้าวแล้ว ตำเป็นไหมพี่
เป็นอยู่ จำได้อยู่
ซ้อมมาแล้วใช่ไหม
บายโซนให้อยู่
เออซ้อมมาแล้ว เบิ่งครับเนี่ย
มาเร็ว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 
โอ้อลีกคนคือแข็งแท้ป๊าดเถอะเบิ่ง
อ้าวมารอกันเนี่ย
มามามา โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะแหลกต้องตำด้านนี้ก่อน
เบิ่งครับ เนี่ยใช่แล้ว
อืม เออใช่ใช่ใช่ ต้องตำ
บรรยากาศบ้านวังหิน เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตนะ ทุกคน หนามาเที่ยวหนามาชมวิถีชีวิตของเพิ่นครับ
อ่าคือกัน
ส่วนมากมองนี่สิเป็นล้านเนาะล้านที่เป็นตำข้าว
อ่า
พอคกมีหลายคกเนาะ
ใช่มีอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าคกพุ่น
อืม
ก็สิมีอลีกมาประจำการอยู่นี่เพราะว่า
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยว
มาถากินข้าว
ไหน
ข้าวตำ นะครับนี่น้องกำลังสิตำ
ต้นเหตุ
เขาคือข้าวกล่องนี่เนาะ มันบอก ป๊าดเขามีแต่เม็ดเม็ดสวยๆนะพี่
อืม
เหมือนกับบายทรายนึ่งให้เรากินเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เหลืองเหลือง
ใช่ไหม ส่วนมากเขานี่จะเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะแม่นบ่เขานี่จะพันธุ์เดียวกันเบิดเนาะ
แดงแดง
โอ้มึงเนี่ยผมนะครับ นี่นะครับแต่เขาเขามาเที่ยว เที่ยวในอ่าเขตเขตชนบทเขตหมู่บ้านนั่นนี่ ส่วนมากเด็กหน่อยเขาสิย้านนะครับเขาสิย้านเพราะว่าอ่า เขาย้านคนแปลกหน้าเนาะแถวนี้แต่หากได้บรรยากาศแบบบ้านเฮาคือสมัยตะกี้เนาะถ้าเขาคุ้นแล้วเขาก็สิบ่ย้านเฮาคือหมู่บ้านที่เฮาไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเขาก็สิคุ้นกับเฮาเขาก็สิบ่ย้านเฮาไปไสเขาก็ไปนำเฮาตลอดเนาะ
เรีย
นะครับ
เรีย บ่มีจักรหงสหงสี่บ่มีไฟ
อืมอืมอืม มันบ่มีไฟเนาะ
อืม
คือบอกไงว่าพ่อแม่ไปสวนกะน้องๆก็สิสิมาตำแบบนี้เนาะมาตำข้าว
เออตำซอยช่วยเขาแม่
อืมตำซอยพ่อแม่ โอ้เก่งแท้
ตาหวานหวานน้อยไป
น้อยๆนี่ก็ซอยพ่อแม่ได้ได้นี่
อืม
คือเอ่อ คือพ่อแม่น่ะไปสวน
ไปให้ไปหุดเขา
พ่อแม่ไปให้ไปให้ไปหูดข้าวกะ ลูกอยู่เฮือนกะสิตำข้าวให้พ่อให้แม่แบบนี้เนาะ
เออ
อืมได้การได้การ
ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้เลยแบบนี้
น่าน่าคุณบอกมาไหนกันนึงไม่
เก่งเนาะ
อืม
เจงด้วย
อันนี้ทำลูกกำพร้านี่แม่ก็ตายปะแล้ว
อ๋อนี่บ่ผู้เพิ่นตำนี่
เออ สองไอ้น้อง
โอ้ สองไอ้น้องเหลือแต่พ่อ
เออยังแต่พ่อ
อืม
แม่ตายบางได้แล้วห้าปีหกปีแล้วแม่
อืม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 
มาฟัง
โอ้
เออนะเฮ้ย
หน่อยๆนี่เนาะก็เฮ็ดงานเป็นแล้วบ่ธรรมดา โคกนี่แหละขาดแค่โคกใหม่เนาะ ใหม่เป็นต้นเลยเอามาเฮ็ดโคกนี่ ใส่ได้หลายปีเด้ ห้าหกสิบปีก็บ่เป็นหยังแต่บ่ตากฝนแม่นบ่
แม่นแหละ
หกสิบปีสิบห้าปีได้
ปีสิบปีสิบห้าปีถ้าตากฝนมันเสียเร็วแม่นบ่ครับ
เออ
อืมเนาะ
เสีย
เบิ่งครับตึกตึกเดินหนองต่ำ เก่งคักอย่าบอกอย่าบอกได้ว่าตามแล้วพัดเป็นอีกนะ
อืม
โอ้ตามแล้วก็พัดเป็นอีก
แล้ว พัดเอา
เป็นหมดทุกอย่างเลยแหละเป็นแล้ว
เป็นเด็กน้อยแท้นี่เฮ็ดงานนี่ต้องใส่คำว่าเป็นเบิดทุกอย่างตั้งแต่อายุส่ำนี้นี่
อืม
ก็เรียนรู้แล้วเก่งก็ใส่คำว่าเก่งแล้วนะ สุดยอดครับสุดยอดอะไร
เนี่ยมันก็
เพื่อนซ่านบ้านซองก็สิเงียบเพราะว่า ยามนี้เพิ่นไปอันนั้นเพิ่นไปหูดเขาให้เบิดเลย เพื่อนซ่านก็ได้
แม่ก็เอาดองไป
อันนี้ที่เขาเห็นนี่เหล่าไก่ได้นี่แม่นบ่
อืมแม่นแหละ
โอ้โหเหล่าไก่ได้ครับนี่นี่ โอ้เหล่าไก่เป็นเห็ดแบบง่ายๆเลยเห็ดแบบเป็นกล้วยขึ้นมานี่ เหล่าไก่โอ้สุดยอด อันนี้เด้อสะอันอันว่างนี่เด้อสะ
นี่ลกลกไก่
อันนี้ลกไก่ โอ้เนาะ
อันนั้นก็
โอ้อันนี้อันนี้เฮ็ดเป็นหู้เป็นหู้ให้มันเข้าไปนอนเลย
อืม
เอาเขานอนนี่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นเหล่ามันตัวที่ตัวที่พักไข่
ไข่มัน
โอ้ตัวที่พักไข่สิขึ้นพักอยู่นี่ถ้าตัวสินอนธรรมดาสินอนในในกองนี่
อืม
โอ้ ภูมิปัญญาเนาะพ่อเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
แล้วมันได้ลูกที่นอนอยู่นี่
โอ้ถ้าได้ลูกลูกโตแล้วก็นอนนี้ ถ้าพักไข่ก็พักอยู่เทิงย่านม้าย่านหยังมากินย่านจอมากินเนาะ โอ้
อันนั้นมันคอกไก่
โอ้นะคอไก่ โอ้หลายหม่องเขาเห็นแต่ละหม่องบ่คือกันเนาะ โอ้มึงเนี่ยนะสุดยอดเลยครับเห็นบ่ เหล่าไก่แบบนี้ก็มีเนาะเขากำลังเคยเห็น อะไรเฮือนแม่เฒ่านะอยู่ผู้เดียวได้นี่เนาะ
ตัวนี้เลย
แม่นเฮือนแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวได้ลังนี่ อืม รั่วเพิ่นก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยมาเปิดหูเปิดตา
อ่ามาแล้ว
อืม
ฉะนั้นเน้นได้ที่
ย่างผมมาตามหาพี่เฉยๆพี่
ใช้ได้ เทเลย
บรรยากาศครับประมาณนี้แหละ รั่วรอบขอบชิด อืม อยู่ท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางภูเขา
เท่าได้
ไม่ได้
ครับทุกคนครับอ่าหลังจากที่เฮาพาทุกคนชมบรรยากาศบ้านวังหินแต่เสียดายเนาะอ่าบ่มีกิจกิจกรรมอันที่เพิ่นเฮ็ดในหมู่บอกหมู่บ้าน เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นไปหูดข้าวเบิดแล้วเหลือแต่เด็กน้อยกับผู้เฒ่าเนาะ เฮาก็บ่มีหยังหลายครับเฮาก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่เขามาชมคลิปเฮาและเฮาก็สิเดินทางต่อออกไปเมืองเซโปน ขอบคุณทุกๆคนครับที่เขามาชมคลิปเฮาเนาะคลิปนี้เฮาไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมเดินทางต่อครับอ่าย่านมันค่ำเนาะ